เย้ทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็มาถึงแล้วนะคะ กับนิทรรศการข้าสยอง Junji Ito บอกเลยว่าตื่นเต้นมากๆเลย แบบเราเข้าไปตอนแรกเขาจะให้เราแบบอันนี้อธิบายเลยนะเป็นภาพว่าเขาจะให้เรายืนอยู่ตรงเทียนใช่ไหมแล้วก็ยืนรอแล้วเขาจะมีเหมือนเสียงเสียงในอนิเมะอ่ะพูดออกมาถ้าจำไม่ผิดอ่ะเสียงเหมือนโทมิเอะฉันสวยไหมถ้าฉันสวยคุณก็ชอบฉันสิคุณจงตายเพื่อฉันจำได้ไงวะ สวัสดีค่ะทุกคนอันนี้จะเป็น vlog สุดท้ายแล้วนะแต่ไม่ใช่สุดท้ายของช่องจะเป็น vlog สุดท้ายของปีนะคะวันนี้จะพาไปดูอะไรกันบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลย เย้ทุกคนตอนนี้นะคะเราก็มาถึงแล้วนะคะกับนิทรรศการข้าสยอง Junji Ito บอกเลยว่าตื่นเต้นมากๆเลยเพราะว่าบอกแล้วนะคะว่าตัวแป้งเองเป็นคนที่ชอบอ่านแล้วมีสะสมทุกเล่มเลยคือแบบไปเอาเล่มเก่าๆอะไรมาหมดแล้วครั้งนี้ที่เราได้มาเรารู้สึกว่าเราตื่นเต้นมากๆเลยเพราะเขาจัดนิทรรศการจริงๆอะจัดตั้งแต่เดือนตุลาแล้วแต่ว่าตอนนี้ก็คือเดือนธันวาเนอะก็คือจัดถึงสิ้นปีซึ่งตัวเราก่อนหน้านี้นะคะไม่มีเวลาว่างมาเลยแล้ววันนี้ก็มีโอกาสได้มาเพราะก่อนหน้านี้อย่างที่บอกไปว่าเขาเคยจัดที่ฮ่องกงหรือไต้หวันจำไม่ได้แล้วก่อนหน้านี้ก็จัดญี่ปุ่นอเมริกาอีกอะเราไม่มีโอกาสได้ไปแต่ตอนนี้เขามาจัดที่ไทยแล้วเว้ยบอกเลยว่าเรานะคะเป็นแฟนคลับนะคะของคุณ Junji Ito ต้องพลาดไม่ได้แล้วแหละเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูนะคะทุกคนว่าเราจะได้เห็นกี่เรื่องในหนังสือว่ามันมีกี่เรื่องไปดูกัน ตอนนี้ก็คือเดี๋ยวเราจะเข้าโซน A ก่อนนะคะเพราะว่าโซนที่แป้งกำลังจะเข้าเนี่ยมันไม่สามารถถ่ายได้นะคะก็คือไม่มีการถ่ายทำเดี๋ยวจะไปถ่ายในโซน C ให้นะคะแล้วก็ตรงโซนของฝากเดี๋ยวจะพาไปดูจ้าเจอกันโซน C ว้า
Two hours later.
ว้าวตกใจมากเฮ้ยมันน่ากลัวจริงคือแบบเขาจะให้ทุกคนนะประมาณ ห้าหก คนอ่ะจับเชือกใช่ไหมจับเชือกแล้วเดินตามกันแต่ว่าข้างในอ่ะมันคือบ้านผีสิงเลยเว้ยเป็นบ้านผีสิงที่มีคนจริงๆอ่ะที่เป็นเหมือนนักแสดงอ่ะซึ่งในนั้นไม่สามารถที่จะแบบอัดได้นะคะทุกคนเพราะว่าหนึ่งมันก็ค่อนข้างที่จะมืดด้วยแล้วกลัวแบบมัวแต่คนแบบมัวแต่ถ่ายวิดีโอกันแล้วจะเป็นอันตรายกับคนที่แบบเดินเดินตามตามกันมาอะไรอย่างเงี้ยแบบเราเข้าไปตอนแรกเขาจะให้เราแบบอันนี้อธิบายเลยนะเป็นภาพว่าเขาจะให้เรายืนอยู่ตรงเทียนใช่ไหมแล้วก็ยืนรอแล้วเขาจะมีเหมือนเสียงเสียงในอนิเมะอ่ะพูดออกมาถ้าจำไม่ผิดอ่ะเสียงเหมือนโทมิเอะฉันสวยไหมถ้าฉันสวยคุณก็ชอบฉันสิคุณจงตายเพื่อฉันจำได้ไงวะอ่าใช่ไหมแล้วก็จะมีหัวหัวเหมือนหัวผีตกลงมาตรงกลางวงเว้ยแล้วทุกคนก็ ช็อต feel หมดเพราะทุกคนงงว่าตกลงมาตอนไหนเพราะทุกคนเหมือนยืนหันหลังรอเข้าอยู่อะไรอย่างเงี้ยอ่ะอันนี้จะเป็นโซนแรกใช่ไหมคะอ่ะโซนที่สองเข้ามาคือจะเป็นเหมือนฉากฉากที่เป็นแบบสมจริงอ่ะที่เป็นเหมือนตอนที่เป็นตอนเส้นผมที่เหมือนประมาณว่าผู้หญิงอ่ะอกหักจากผู้ชายใช่ไหมแล้วก็คือแบบผู้หญิงอ่ะเหมือนตายแต่ตายอยู่บนแบบบนแบบใต้หลังคาบ้านตัวเองแล้วผมชี้อยู่เงี้ย ถ้าแบบคนไม่เคยอ่านหรือคนไม่เคยดูอะเห็นแล้วก็จะแบบ <gasps> โอ้น่ากลัว แต่คือที่เราไม่ได้กลัว เพราะเรามัวแต่แบบเราอึ้งอยู่ว่าแบบเราอ่านแต่ในหนังสือหรือดูในอนิเมะอะไรอย่างเงี้ยเราเราได้เห็นของจริงแล้วแบบเราว้าวกับตรงนั้นมากกว่า แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นเหมือนห้องหนังสือ ห้องหนังสือเหมือนตอนอยู่ตอนนึงที่เป็นเหมือนตอนที่แบบเป็นหนังสือเยอะๆแล้วพระเอกกับบ้าหนังสือมาก เหมือนหลอนไปเองว่าหนังสือหายอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีคนจริงๆเว้ยมานั่งอยู่ตรงหนังสือ แล้วก็แบบ ขึ้นมาแล้วก็แบบเออเหมือนพูดแบบเหมือนเหมือนเหมือนคนประสาทหลอนอะไรอย่างเงี้ยแต่เป็นคนจริงๆ แต่เข้ามาดูห้ามทำร้าย staff คนที่แสดงนะ ไม่ใช่กลัวแล้วไปต่อยเขาไม่ใช่อย่างนี้นะมันไม่ได้นะอ่ะแล้วต่อมาก็จะเป็นเหมือนโทมิเอะเราได้เห็นโทมิเอะตัวจริงนะแกเป็นคนจริง ๆ เดินมาแล้วก็แบบอ้า เหมือนไหมไม่เหมือน ต่อมาคือเป็นห้องเข้าไปมันก็จะเป็นเป็นห้องเล็กๆห้องเล็กๆคือห้องที่มีแต่รูปภาพโทมิเอะหัวงอกออกมา เหมือนในอ่าอนิเมะถ้าใครเคยดูอนิเมะตอนรูปถ่ายที่คนอ่ะถ่ายถ่ายแบบโทมิเอะแล้วไปติดแล้วโทมิเอะหัวงอกก็จะเป็นห้องนั้น พอเราเดินออกมามันก็จะเป็นทางเดินมืดๆไว้ทุกคนแล้วมีไฟสีแดง แล้วคราวเนี้ยไปเจอเหมือนแบบพระมัมมี่อ่ะมันจะมีอยู่ตอนนึงซึ่งตัวแป้งเองอะจำจำชื่อตอนไม่ได้ แต่ว่ามันเป็นตอนที่เหมือนเด็กผู้หญิงสองคนอ่ะหลงขึ้นไปเหมือนขึ้นเขาลงไปแล้วไปเจอพระธุดงค์เยอะๆเป็นพระธุดงค์เยอะๆแล้วแบบจ้องหน้าอย่างเงี้ยพระตาแข็งมากอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบเหมือนเดินลึกเข้าไปในอุโมงค์เรื่อยๆเรื่อยๆแล้วมีพระเป็นมัมมี่เยอะๆคนที่เป็นเหมือนแบบเขาเรียกแฟนตัวยงแล้วกันนะที่อ่านทุกเล่มอ่ะจะเข้าใจว่าแป้งอะพูดถึงตอนไหนเอาจริงๆก็เหมือนเลิกเป็นห้องไคลแม็กซ์แล้วกันที่แบบอยู่แบบท้ายๆแล้วอะไรเงี้ยพอเราออกมาก็อย่างที่ทุกคนเห็นตัดภาพไปค่ะ ภาพเมื่อกี้คือฉันออกมาคือฉันกลัว เพราะว่ามันมีเพราะคนข้างหลังอะโดนฉันเลยออกมาฉันก็แบบอ้าวเพราะไม่รู้ข้างหลังเขาโดนเลยฉันออกมาก่อนอะไรอย่างงี้นะพอเราออกมาเนี่ยก็จะมาเจอกับนิทรรศการจริง ๆ แล้วนะคะ ที่มีภาพสเก็ตต่างๆ ของคุณ Junji Ito นั่นเองที่เขาอะร่างสเก็ตต่างๆ ในการที่แบบแป้งไม่แน่ใจว่าจะเป็นแอนิเมชันหรือว่าจะเป็นแบบวาดลงไปในหนังสือ ซึ่งนิทรรศการครั้งนี้นะคะ ทุกคนจะมีประมาณ สิบ เรื่องนะคะ ซึ่งแป้งเข้าไปในโซน A ซึ่งมันซื้อบัตรมันต้องซื้อแยกกันค่ะโซน A กับโซน B แป้งเข้าโซน A นะคะ ที่เล่ามาคือ ห้า เรื่องในโซน A ส่วนโซน B ไม่ได้เข้านะคะ เพราะว่างบหมดอลอเลนไม่ได้เข้า ใครเคยเข้าโซน B บ้างลองคอมเมนต์บอกหน่อยว่าข้างในเป็นยังไงบ้างนะอ่ะเดี๋ยวแป้งจะพาไปดูว่านิทรรศการของเขาเนี่ยที่เป็นภาพสเก็ตต่างๆเนี่ยเป็นยังไงอ่ะไปดูกันจ้า แชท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 แดดอุ้ยแชทแดดนี่นะคะ ตอนนี้เราก็อยู่นิทรรศการเป็นเหมือนรูปภาพจากในหนังสือ ชื่อเป็นตอนก้นหอย ก็เป็นหนังสือตอนหนึ่งที่เป็นแบบชื่อดังมากๆนะคะ ทุกคนที่ทุกคนทั่วโลกต่างแบบให้ความสนใจ และรู้จักกันเป็นอย่างดี แล้วตรงนี้นะคะ คือจะเป็นไฮไลท์ของนิทรรศการตรงนี้เลยนะคะ มีใครจำได้บ้างว่าข้างในคือใครนะอ่ะสมมติว่าเรานั่งไปก็เนียนอยู่ ซึ่งก้นหอยเนี่ยมันเริ่มจากแบบคร่าวๆแล้วกันเริ่มจากเมืองเมืองนึงเนี่ยมันจะชอบมีสัญญาณไซเรนเว้ยทุกๆกี่โมงเนี่ยแหละ แล้วอะไรต่างๆอ่ะจะเริ่มเป็นเหมือนแบบทรงก้นหอยแบบเนี้ย เนี่ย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 แล้วด้วยความว่าพ่อของนางเอกเป็นเหมือนช่างปั้นดินเผาเซรามิกอะไรอย่างเงี้ยแล้วเหมือนอยู่ดีก็เหมือนบ้าแล้วก็ชื่นชอบอะไรที่มันดูเป็นก้นหอย ก็ทำทุกอย่างหรือสะสมของทุกอย่างที่เป็นก้นหอยไว้ในบ้าน แม้กระทั่งนั่งกินโซบะทุกคนต้องหมุนให้เป็นก้นหอยก่อนนะไม่งั้นไม่กินหรือน้ำที่อาบอ่ะก็ต้องไปกวนให้เป็นก้นหอยก่อนแบบเนี้ยบูแล้วก็เข้าไปอาบถ้าไม่กวนก็จะโมโหจะอาละวาดจะคลั่งแล้วก็แบบเรื่องในโรงเรียนต่างๆอะไรอย่างเงี้ยทุกคนผมกลายเป็นก้นหอยหมดเกิดจากลมเกิดจากอะไรกลายทุกคนตาลายกลายเป็นก้นหอยหมดเลยนะคะทุกคนอย่างนี้เลย และนี่ก็คือเพื่อนที่โรงเรียนนะคะก็คือกลายเป็นก้นหอยไปแล้วเรียบร้อยก็คือแนะนำว่าใครที่กลัวอะไรดูแบบเป็นรูหรือลึกๆอะไรแบบเนี้ยแล้วอ่านแล้วเวียนหัวไม่แนะนำก็เนี่ยจะมีแบบอะไรที่มันดูเป็นสปริงหรือเป็นก้นหอยหรือเป็นเกลียวๆอ่ะเขาจะนับหมดว่าเนี่ยคือก้นหอยนี่ก็จะเป็นนิทรรศการต่างๆเข้ามาดูได้นะคะสิ้นปีถึงสิ้นปีนี้แต่อย่าแตะอย่าจับนะคะของบางอย่างมันมีค่ามาก และอีกหนึ่งไฮไลท์ที่ทุกคนต้องห้ามพลาดเด็ดขาดถ้ามานิทรรศการของที่นี่นะคะก็คือมันคือของที่ระลึกจากการ์ตูนหรือผู้เขียนคนนี้นะคะซึ่งบอกเลยว่าเมื่อกี้แอบไปดูมานิดนึงเลยว้าวมากคือทุกอย่างน่าซื้อไปหมดนะคะราคาจับต้องได้มีไม่ว่าจะเป็นเสื้อแก้วน้ำเป็นจิ๊กซอว์เป็นป้ายเป็นโปสเตอร์เป็นแผ่นรองเมาเยอะมากอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเดี๋ยวจะหาว่าโม้แปะดูกันคือถ้าเราออกไปถึงโซนของที่ระลึกแล้วเนี่ยก็คือจะถือว่าสิ้นสุดนิทรรศการแล้วนะคะก็คือตรงนี้เป็นของฝากหรือของที่ระลึกให้เรานำกลับบ้านไปได้ถ้าซื้อนะนำกลับบ้านไปเฉยๆไม่ได้เขาปรับสิบเท่านะคะห้ามขโมยเด็ดขาดเอาไปเดี๋ยวไปดูกัน คือเอาจริงๆฉันลำบากใจมากเลยอะคืออยากได้ทุกอย่างแต่ซื้อทุกอย่างไม่ได้เพราะถ้าซื้อทุกอย่างก็คือเป็นหมื่นนะคืออยากได้หมดเลยอะวิแบบมันสวยมากเลยอะเดี๋ยวเราจะพาไปดูว่าเราอะซื้ออะไรบ้างกลับไปดีกว่านะคะไป
Three days later.
ตอนนี้นะคะบอกเลยว่าตื่นเต้นมากเราซื้อของครบแล้วเรียบร้อยนะคะคือจริงๆอ่ะคือมันเยอะแยะมากมายจนแบบเราอ่ะอยากได้ทุกชิ้นเราก็คัดมาเอาชิ้นที่มันรู้สึกว่าเออเก็บได้แล้วก็ใช้ได้จริงๆเราซื้อเสื้อมาสองตัวแน่นอนว่าเป็นโทมิเอะนี่โทมิเอะซึ่งมันมีด้านหลังด้วยแต่ว่าไม่ได้แกะให้ดูนะคะแล้วก็นี่เสื้อโทมิเอะเหมือนกันสีชมพูเหมาะกับ PANGCHOM แน่เราซื้อเสื้อมาสองตัวแล้วก็ซื้อเข็มกลัดก้นหอยมาจ้า น่ารักมากเออมาติดเป็นเข็มกลัดแบบนี้เออแล้วนี่ก็จะเป็นพวงกุญแจโทมิเอะจะเอามาห้อยเป็นแบบกุญแจรถอะไรอย่างนี้ไงใช้งานได้จริงตอนแรกก็จะเก็บแต่ใช้ดีกว่ากลัวหาย แล้วก็นี่ปฏิทินซื้อมาเป็นคนไม่ดูปฏิทินเพราะดูปฏิทินในมือถือแต่พอมันเปิดมามันเป็น feel แบบเหมือนแบบของญี่ปุ่นอะไม่รู้อธิบายไม่ถูกมันเหมือนเป็นหนังสือแล้วเป็นทั้งปฏิทินอะพอเปิดมาแล้วมันจะสวยมากเออแล้วก็ซื้อหนังสือก้นหอยมาจริงๆแป้งมีแล้วนะคะเป็น box set มาเลยเป็นแบบหีบกล่องเลยแต่ว่าแมวฉี่ใส่ ก็เลยมาหาซื้ออีกรอบหนึ่งนะคะเสียดายต้องมีเก็บใครไม่มีไปตามเถอะเอาจริงถ้าใครเป็นคนที่ชอบอ่านเนี่ยอยากให้มีสะสมแล้วนี่ก็ได้กระเป๋ามาเพราะว่าซื้อครบนะคะซื้อครบในราคาที่เขากำหนดละกันเป็นถุงผ้าแล้วงงว่าให้ลูกโป่งมาด้วย หน้ากากค่ะ แช่ เย้ บอกเลยว่าแบบวันนี้สนุกมากๆเลยนะแถมก็ได้ของที่ระลึกมาเยอะแยะเลยค่ะ เป็นความประทับใจดีกว่าเพราะเรารู้สึกว่าอย่างที่บอกไปว่าเขาไปจัดมาหลายประเทศแล้วไงแล้วคือแบบครั้งนี้มาจัดประเทศไทยอ่ะเราก็ต้องมาสักหน่อยแล้วปะมีงานถึงสิ้นเดือนนะลองมาสัมผัสประสบการณ์ละกันนะการที่เราซื้อตั๋วใช่ไหม ได้เป็นบัตรแข็งนะจ๊ะโป๊ะโป๊ะโป๊ะอย่างงี้แค่บัตรก็คุ้มแล้วอะไรอย่างเงี้ยอืมอยากให้ลองมาใครนะคะที่อยากเห็นแป้งนะคะไปที่ไหนบ้างหรืออยากเห็นแป้งทำอะไรนะคะสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้เลยอยากจะบอกทุกคนนะคะว่าปีหน้าเนี่ยแป้งจะทำรายการหรือจะทำคลิปหลากหลายมากขึ้นนะคะไม่ได้จะแบบอุดอู้แต่อยู่แค่เกมแล้วนะเต็มคาราเบลแน่นอนนะคะงั้นคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะที่ดูคลิปจนจบอยากให้ไปไหนคอมเมนต์บอกได้นะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายเย้